นอกจากลูกหมูเขาบอกว่าน้องนุกอ่ะชอบไปจุนจ้านที่ห้องเขา ถ้าไม่ติดว่าเป็นพี่น้องกันเนี่ยเขาไล่ออกจากบ้านไปแล้ว
หืมพี่หมู
อย่าไปพูดกับพี่ลูกหมูตรงๆนะ เดี๋ยวจะผิดใจกันเปล่าๆเอ้าลูกหมู ไปห้างมาเหรอ
อ๋อ ใช่จ้ะ เพิ่งกลับมาเลย
อ๋อ คงจะจริงอย่างที่เขาพูด
ฮะ อะไรจริงเหรอคะ
อุ๊ย ได้ยินที่พูดด้วยเหรอคะ จะบอกดีไหมเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะ ถ้ามีบอกได้นะคะ
เข้ามานี่ก่อนค่ะ ก็เมื่อวานนะสิ ฉันได้ยินน้องนุก น้องชายของเธออะคุยโทรศัพท์กับเพื่อน เห็นบ่นๆว่าพี่สาวไม่ค่อยช่วยออกเงิน มัวแต่เอาเงินไปซื้ออะไรก็ไม่รู้อะ
ฮะ นุกน่ะเหรอคะ
ใช่ เมื่อวานอะฉันรดน้ำต้นไม้อยู่ แล้วบังเอิญได้ยินเข้า ไม่รู้ว่าฟังผิดหรือเปล่านะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เธอก็อย่าไปถือสาน้องชายเธอล่ะ เป็นพี่น้องกันน่ะ ต้องรักกันเข้าไว้
ค่ะ งั้นฉันขอตัวนะคะ
จ้า เฮ้ย มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยกีตาร์
เมื่อกี้ผมได้ยินนะพี่ปานันพี่ไปพูดอย่างนั้นกับพี่ลูกหมูเขาทำไม
ททำไม ฉันพูดอะไร
พี่ได้ยินพี่นุ๊กเขาพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
เฮ้อ
เอ้าแล้วพี่จะไปพูดแบบนั้นกับเขาทำไม
ก็ฉันเป็นห่วงเขานี่ ก็เห็นเขาซื้อนู่นนี่นั่นเยอะ จะไปเตือนเขาตรงๆ เขาก็ด่าให้สิ
พี่ไปพูดแบบนั้นเดี๋ยวเขาก็ทะเลาะกันหรอก
อะไรของแกนี่กีตาร์มีอะไรก็ไปทำไปเฮ้ยมัวแต่จับผิดฉันอยู่ได้
อ้าว นุกทำความสะอาดอยู่เหรอ
อ๋อ พี่หมูแป๊บนึงนะ ผมขอกวาดอีกแป๊บนึง เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
แต่ห้องพี่นะ เดี๋ยวพี่ทำเองก็ได้
อ๋อ ไม่เป็นไรพี่หมู พี่ลงไปรอข้างล่างก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมทำให้ แป๊บเดียว
อ่ะอ่ะอ่ะฉันไปรอข้างล่างแล้วกัน
อ้าว น้องนุกมาพอดีเลย
เอ้า พี่ปานัน มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
แม่พี่ทำแกงจืดเขาให้เอามาฝาก
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ เอ่อ ลูกหมูอยู่ไหนอะ
อ๋อ พี่หมูน่าจะอยู่ในห้องอะครับ ผมเรียกให้ไหมครับ
เอ่อไม่ต้องจ้ะไม่ต้อง เอ่อ น้องนุกอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ลูกหมูเขาได้คุยกับน้องนุกบ้างไหม
อืม ไม่ค่อยนะครับ ช่วงนี้พี่ลูกหมูเขางานเยอะ
นั่นไง ตั้งใจหลบหน้ากันชัดๆ
หลบหน้า พี่ลูกหมูเขาจะหลบหน้าผมทำไมครับ
มานี่มานี่ ลูกหมูเขามาคุยกับพี่ว่าเขารำคาญน้องนุกที่น้องนุกเข้าไปเก็บห้องเขา อยู่บ้านก็ไม่ได้พักผ่อน ได้ยินเสียงกุกกุกกักกักตลอด
พี่ลูกหมู
เออ น้องนุกอย่าไปพูดกับพี่ลูกหมูตรงๆนะ เดี๋ยวจะผิดใจกันเปล่าๆพี่ล่ะเป็นห่วงเป็นห่วงคู่พี่น้องนี้จริงๆเลย สู้ๆแล้วกันนะ พี่กลับบ้านก่อน
เฮ้ย
พี่ปาหนันเอาอีกแล้วเหรอ ไปพูดอะไรกับพี่นุ๊กเขาอีก
อะไร ทำไม ฉันพูดอะไร
พี่อยากให้เขาสองคนทะเลาะกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย
บ้า แกคิดอะไรอยู่เนี่ย ใครจะอยากให้คนทะเลาะกันเฮ้ยคิดอะไรไม่เข้าเรื่อง
อะไรของเขาเนี่ย
อ้าว เป็นอะไรอะหน้าบูดหน้าบึ้งเชียว อย่าบอกนะว่าอย่าข้างบ้านพูดอะไรอีกอะ
ก็ใช่นะสิพี่หมู ครั้งนี้เขาบอกว่าพี่หมูอึดอัดที่ผมเข้าไปทำความสะอาดห้องบ่อย
โอ้ย ฉันจะไปรำคาญแกทำไม แกทำความสะอาดบ้านบ่อย เพราะฉันแพ้ฝุ่น ฉันรู้ โอ๊ย ครั้งที่แล้วเขาก็พูดถึงแกด้วยนะ บอกว่าแกนินทาฉัน บอกว่าฉันชอบออกไปช้อปปิ้ง ค่าใช้จ่ายในบ้านก็ไม่ช่วยออก
ๆ พูดขนาดนั้นเลยเหรอ ของที่พี่หมูออกไปซื้อก็เป็นของผมทั้งนั้น หืม จุนไม่เข้าเรื่อง
ฉันว่านะ เราสองคนต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ แกคิดเหมือนฉันไหม
ได้เลยพี่หมู
ค่ะค่ะมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วอ้าวน้องนุกมาทำอะไรอ่ะ
พี่ปานันผมขอเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหม
อ่ะอ่ะเข้ามานั่งตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่ะว่าไงมีเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องพี่ลูกหมูนะสิครับ พี่ปานันได้ยินเขาพูดถึงผมอีกหรือเปล่า
จริงๆแล้วพี่ก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะคะแต่น้องนุกมาหาพี่ถึงบ้านขนาดนี้พี่ว่าพี่ต้องพูดแล้วแหละ นอกจากลูกหมูเขาบอกว่าน้องนุกอ่ะชอบไปจุนจ้านที่ห้องเขา
แล้วเขาพูดอะไรอีกไหมครับพี่ปานัน
พูดสิเขายังบอกอีกนะว่าถ้าไม่ติดว่าเป็นพี่น้องกันเนี่ยเขาไล่ออกจากบ้านไปแล้ว
หืมพี่หมู
เป็นพี่น้องกันน่าจะคุยกันดีๆนะคะว่าไหม
ครับ ขอบคุณพี่ปานันมากนะครับที่คอยเป็นหูเป็นตาให้ผม
พี่ปนันพี่ปนันพี่ปนัน พี่ปนันพี่ปนัน
ว่าไงกีตาร์
พี่ไปสร้างเรื่องอะไรไว้อีกเนี่ย
ฮะสร้างเรื่องไว้หมายความว่ายังไงอะ
พี่ก็ดูในไลน์กลุ่มหมู่บ้านเอาเองสิ
ฮะ ไหน ระวังภัยเพื่อนบ้านหวังดีประสงค์ร้าย ลูกหมูกับนุกยังรักกันดีอยู่นะคะ คืออะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจ
มันมีคลิปเสียงอยู่อ่ะพี่ลองฟังดูดิ
พูดสิเขายังบอกอีกนะว่าถ้าไม่ติดว่าเป็นพี่น้องกันเนี่ยเขาไล่ออกจากบ้านไปแล้ว
พี่ปนันใครฟังเขาก็รู้ว่าเป็นเสียงพี่
แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
พี่ก็รีบไปขอโทษพี่นุกกับพี่ลูกหมูเขาสิเผื่อเขาจะแก้ต่างให้พี่ได้
แต่ฉันไม่ได้พูดถึงแค่เขานะสิ
อ๋อพี่ปานันแล้วบ้านอื่นๆเขามีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมครับ
มีสิ เยอะเลยน้องนุก อย่างยายสีข้างบ้านเนี่ยทะเลาะกับผัวทุกวัน พี่นี่หนวกหูมาก อย่างลุงศักดิ์บ้านนู่นอ่ะ เออเขาเมาทุกวันเลยนะ ไม่รู้ว่าเอาเงินมาจากไหนสงสัยแอบเมียมาโอ้อย่างบ้านหลังนี้ก็เหมือนกันนะน้องนุกอุ๊ยพี่ไม่อยากจะเมาเลย คือโอ๊ยโอ๊ย แล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ย จะกล้าเดินออกจากบ้านไหมก็ไม่รู้
พี่ทำตัวเองทั้งนั้นเลยนะพี่ปานันผมไม่ยุ่งด้วยแล้ว
โอ้ยน้องต้า มาช่วยกันคิดก่อนสิโอ๊ยแล้วฉันต้องขอโทษใครก่อนเนี่ย
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
เฮ้ยไม่น่าเลยเรา
คนแบบนี้ต้องเจอเราสองพี่น้องนี่แหละถึงจะเอาอยู่
ใช่ครับ เขาคงจะเข็ดไม่กล้าทำอีกนานเลยครับ โอ้คนนี้ด่าแรงนะเนี่ย
เอ้ยด่าสะใจมากเลยสิ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน